สวัสดีค่ะ ขับรถมีน้ำใจ ใส่ใจคนข้ามถนน ร่วมสร้างจิตสำนึกในการขับขี่ และเคารพกฎจราจร เช้านี้ NBT ชวนคุณผู้ชมมาต้อนรับวันใหม่ ทำจิตใจให้ผ่องใส กับธรรมะดีๆ ในรายการ พุทธธรรมนำปัญญา หลังจากนั้นเชิญรับชมรายการแอทอันดามันค่ะ
ผู้ทรงพระปรี